เป็นกระแสต่อเนื่องตั้งแต่แถลงข่าวเมื่อเย็นวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด เมษายนจนถึงวันนี้ จดหมายเปิดผนึกของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ส่งตรงถึงนักธุรกิจเจ้าของกิจการกว่า ยี่สิบ ราย เริ่มปรากฏทิศทางที่ดี อย่างที่ผู้นำรัฐบาลน่าจะคาดหวังไว้ เพราะมีทั้งผู้บริหารธุรกิจสินเชื่อกู้ยืม ธุรกิจด้านพลังงาน อุปกรณ์การแพทย์ กลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภค แม้แต่กลุ่มชิ้นส่วนอะไหล่ยนต์
เราไม่มีการวัดความเสี่ยงซึ่งกันและกัน
ตัวอย่างที่โดดเด่นในรอบสัปดาห์หนีไม่พ้นประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน จะสรุปแผนงานที่บริษัทได้ทำไปแล้วกับกลุ่มเอกชนเครือข่าย ให้นายกรัฐมนตรีรับทราบสัปดาห์หน้า พร้อมแผนงานขั้นต่อไป ทั้งเตรียมพร้อมด้านสาธารณสุข ช่วยเหลือท้องถิ่น ชุมชน โดยไม่เน้นเพียงเงินบริจาค แต่ยังวางแผนลดภาระงานของบุคลากรทางการแพทย์
กำลังคิดจะทำอะไรบ้างนะครับ ซึ่งเรามองภาพใหญ่อะครับว่าเราต้องการที่จะแก้ปัญหาของเศรษฐกิจสังคม แล้วก็ทำยังไงที่เราจะสามารถที่จะควบคุมการระบาดของโรคโควิดเนี่ยให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ อันนี้เนี่ยคาดว่าอาทิตย์หน้านะครับเราจะมี ทางผมเองแล้วทางกลุ่มเนี่ยจะมีการทำแผนออกมาที่ชัดเจนว่าโครงการอะไรบ้างที่จะทำแล้วก็จะนำเสนอให้กับทาง สื่อมวลชน แล้วก็จะมีการส่งข้อมูลอันนี้ให้กับทางนายกท่านนายกรัฐมนตรีด้วยครับ
เอกชนรายอื่นที่ได้รับจดหมายจากนายกรัฐมนตรีมีบางรายประกาศสนับสนุนคำร้องขอนี้ นายฉัตรชัยแก้วบุตรตาผู้นำกลุ่มศรีสวัสดิ์เตรียมใช้เครือข่ายในอุตสาหกรรมของตัวเองกว่า สี่พัน สาขา แก้ปัญหาหนี้นอกระบบ เป็นผลจากการวิเคราะห์สถานการณ์ว่าประชาชนหรือแรงงานนอกระบบประกันสังคม กลุ่มที่ต้องหยุดงานหรือถูกเลิกจ้าง มีจำนวนไม่น้อยที่น่าจะต้องเผชิญปัญหาหนี้นอกระบบอย่างเลี่ยงได้ยาก ทิศทางจากภาคเอกชนเหล่านี้มาในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันกับการแถลงข่าวของนายกรัฐมนตรีเพื่อปฏิเสธว่าจดหมายเปิดผนึกที่ส่งถึงผู้นำองค์กรเอกชนไม่ใช่จดหมายขอเงินไม่ขอรับความช่วยเหลือเป็นเงินบริจาค
เพราะฉะนั้นผมก็เพียงแต่ขอความร่วมมือจากท่านเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ท่านทำมามากพอสมควรแล้วล่ะนะก็อยากจะทราบว่าท่านจะทำอะไรได้มากกว่านี้อีกไหมก็เป็นเรื่องที่ท่านจะพิจารณาของท่านเอง อันนี้ไม่ใช่เรื่องของการแข่งขันหรือการบังคับหรือการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ใดทั้งสิ้น ผมไม่ต้องการตรงโน้นนะครับ ผมต้องการระดมความคิดเห็นความร่วมมือต่างๆจากทุกภาคส่วน นอกจาก ยี่สิบ ท่านแล้วก็ผมก็ยินดีนะครับภาคส่วนอื่นถ้าจะมีอะไรต่างๆที่ช่วยเหลือประชาชนให้ผมทราบอีกก็ก็ทำเรื่องมาได้นะครับ คงไม่ได้ไปพบด้วยตัวเองนะครับ ในส่วนนี้ ยี่สิบ ท่านนี่นะครับ ก็เดี๋ยวก็เห็นมีรายชื่อมีประกาศออกมาแล้ว ในเอกสารเปิดผนึกจดหมายเปิดผนึกมันก็มีรายละเอียดอยู่แล้ว ว่าไม่ขอรับเงินบริจาคใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขอให้อย่าไปบิดเบือนกันก็แล้วกันนะ
เลขยอดชัดๆ แล้วก็จะดูแลท่านได้อย่างไรวางแผน
สัปดาห์หน้าจะมีการพิจารณามาตรการที่ออกตามพระราชกำหนดการบริหารราชการแผ่นดินในสถานการณ์ฉุกเฉิน
ไว้อย่างไรนะครับ ไปดูเรื่องของ
นำไปสู่ความคาดหวังของบางกลุ่ม สบคอาจผ่อนคลายความเข้มงวดลง
สถานีแล้วกัน
แต่ท่าทีของนายกรัฐมนตรีที่พาดพิงข้อมูลจากหน่วยงานด้านสาธารณสุข อาจจะเป็นคำตอบได้ว่าไม่ง่าย ที่สำคัญการตัดสินใจลดหรือเพิ่มมาตรการจะต้องพิจารณาประกอบสถานการณ์ทางเศรษฐกิจ และดูชัดเจนว่านาทีนี้นายก ย้ำถึงความสำคัญของสุขภาพเป็นหลัก และให้สถานการณ์ทางเศรษฐกิจเป็นรอง
วันนี้เราก็ทราบดีอยู่แล้วว่าสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ของประเทศไทยนั้นมีแนวโน้มการระบาดลดลงอย่างต่อเนื่อง แต่อย่างไรก็ตามเราคงไม่ประมาทนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะผ่อนคลายต่างๆมันต้องมีมาตรการที่เฉพาะออกมา วันนี้ก็จะมีการประชุม แล้วหลักๆผมก็จะรับฟังแนวทางแนวปฏิบัติจากฝ่ายการสาธารณสุขการแพทย์ของเราเป็นหลักนะครับ เพื่อจะนำไปสู่การแก้ปัญหาอื่นต่อไป สิ่งสำคัญที่เป็นห่วงบรรดาพี่น้องประชาชนก็คือในเรื่องของอาชีพรายได้การประกอบการธุรกิจ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการในเรื่องของสังคมอะไรต่างๆ แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือสุขภาพ
เช่นเดียวกับการแถลงข่าวของสบคตลอดหลายวันที่ผ่านมาสะท้อนความกังวลไม่ต้องการให้เกิดการแพร่ระบาดใหญ่ซ้ำขึ้นอีกครั้ง ภายหลังจัดการกับการระบาดที่สนามมวยที่สถานบันเทิงและผ่านพ้นความเสี่ยง ช่วงประชาชนทยอยเดินทางกลับต่างจังหวัดเมื่อ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม หากระบาดซ้ำย่อมส่งผลกระทบไม่น้อยต่อสถานการณ์ทางสังคมและเศรษฐกิจ ในขณะที่งบประมาณภาครัฐมีจำกัด
เราจะไม่อยากจะให้มียอดที่สี่ที่ห้าอีกแล้วนะครับ เพราะว่า ถ้ามันสูงขึ้นมาเป็นระลอกสองระลอกสามระลอกสี่อะไรของแต่ละจังหวัดทั้งหลายเนี่ย ตอนนี้อย่างที่บอกว่าทรัพยากรทางด้านการเงินของเรามีจำกัดนะครับ เงินเราไม่พอแน่ครับ ถ้าเราจะต้องเอามาทุ่มมาเทกับการป่วยแล้วต้องรับการรักษาในโรงพยาบาล เหมือนอย่างที่เราเห็นในต่างประเทศนะครับ
ยังมีตัวเลขสถิติการเรียกตรวจกลุ่มเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นวันละเกือบ สองพัน คน และยังมีผู้ป่วยขณะนี้ประมาณ สองพันแปดร้อย คน แม้ภาพรวมดูดีขึ้น ตัวเลขบนกระดานสถิติจะมีทิศทางที่ดีขึ้นต่อเนื่อง แต่ตัวอย่างที่เห็นจากต่างประเทศคงทำให้ภาครัฐกังวลไม่น้อย ก่อนหน้านี้มีกระแสวิจารณ์ว่าหากคลายมาตรการบางอย่างลง อาจทำให้ฟันเฟืองเศรษฐกิจขับเคลื่อนได้และอาจลดแรงกดดันของผู้ถูกกระทบจากโควิดต่อรัฐบาลลง เริ่มมีกระแสคำถามจากประชาชนบางจังหวัดว่าแต่ละจังหวัดสามารถประกาศผ่อนปรนให้กิจการบางประเภทกลับมาดำเนินกิจการได้เองหรือไม่ สบคมีกำหนดจะพิจารณาผ่อนปรนมาตรการตามข้อกำหนดของพรกฉุกเฉินสัปดาห์หน้า แต่ล่าสุดยังพบผู้ฝ่าฝืนเคอร์ฟิวตั้งแต่วันที่ สาม ถึง ยี่สิบสอง เมษายน มีผู้ทำผิดเกือบ สองพัน คน หากพิจารณาเนื้อหาที่สะท้อนความกังวลไม่ต้องการให้เกิดการแพร่ระบาดใหญ่ขึ้นอีกครั้ง ตัวเลขสถิติที่อยู่ภายใต้การดูแลของหน่วยงานความมั่นคงชุดนี้ คงเป็นตัวชี้วัดได้ว่าจะคลายมาตรการมากน้อยขนาดไหน อุรชัยสอนแก้ว ข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน